แล้วก็ขอ โอกาส แด่ท่านพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณ พระวชิระดิลก เจ้าวาดวัดพระแก้ว ท่านด็อกเตอร์สมพงษ์ ท่านพระครูสุธีสุตตสุนทร อาตมาภาพกับท่าน มีบุญเหมือนกันมีวาสนาคล้ายๆกัน มีผิวที่เหมือนกัน ขาวจั๊วะเลย คือ อาจเพราะเป็นบุญเป็นวาสนาเป็นบารมีโยม เรามาพบกันท่านเจ้าคุณท่านก็ บุญมาวาสนาส่งลมพัดไปเกิดอยู่ทางภาคอีสาน ใช่ไหม อาตมาก็เหมือนกันลมพัดไปเกิดอยู่ต่างประเทศนะโยม ไปเกิดอยู่ซาอุนู่นนะ ไปเกิดอยู่ซาอุดร สุดท้ายบุญบารมีมันก็พัดกลับมาโยมเกิดได้2 ขวบแม่อุ้มกลับมาอยู่เชียงราย ก็ได้มาบวชอยู่ที่วัดพระธาตุผาเงา จากนั้นก็เหมือนกับบุญมาวาสนาส่งได้ไปเรียนต่อมหาวิทยาลัยสงฆ์ ที่จังหวัดเชียงรายตอนนั้นท่านพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระวชิรดิลกท่านเป็นอธิการบดี เป็นด็อกเตอร์ นี่อาตมาเป็นพระที่ ชอบถาม ถามจนด็อกเตอร์ต้องเดินหนี บอกจะหนีไปไหนก็ว่ากัน ก็ถามเพื่อได้ความรู้โยมเนาะถามเพื่อได้ความรู้จริงๆแล้ว ที่ตรงนี้กับวัดที่อาตมาเป็น เจ้าอาวาสมันเนื่องกันพญาแสงภูท่านย้อนกลับมาเมื่อปี 1870 ท่านมาบูรณะวัดเจดีย์หลวงแล้วก็มาสร้างวัดนี้ เนาะ แล้วก็ ประวัติที่ท่านด็อกเตอร์เล่าเหมือนกับ ท่านได้รับพระสารีริกธาตุแล้วก็มาบรรจุไว้ในพระธาตุนี้ ดังนั้นเราทุกท่านอาจจะเป็น บุญมาวาสนาร่วมกันเนาะ เราจะเกิดอยู่ในที่ใดแห่งโลกนี้ก็ตามเราก็มีวาสนาได้เข้ามา รับรู้หลักคำสอนทางพระพุทธศาสนา เป็นสิ่งที่เหมือนเป็นหน้าที่อย่างท่านด็อกเตอร์นะก็ทำหน้าที่ของท่าน ท่านไปเรียนถึงประเทศอินเดียจบเป็นด็อกเตอร์มาแล้วก็จะกลับมา ทำหน้าที่ ในการเป็นผู้นำทางจิตทางวิญญาณ ทุกปีอาตมาภาพก็เหมือนกับเป็นนิมิตความฝันก็เห็นท่านด็อกเตอร์นำตัวดำดำดำเดิน มาที่โบราณสถานแห่งนี้ ญาติโยมก็แต่งชุดขาวเดินตาม เมื่อกี้เหมือนจะว่ามุกตลกก็ได้จะว่าเป็นบันเทิงก็ได้นะโยมเนาะ หลงทางเสียอะไรโยม เสียเวลา ถ้าหลงติดยาเสียอนาคต แต่ถ้าหลงทางเสียเวลาถ้าพระสงฆ์หลงสีกาเสียอะไรโยม เสียอนาคตเหมือนกัน เสียพระเหมือนกัน แต่เราจะไม่หลงทาง แต่ถ้าเราจะหลงให้หลงอะไร หลงธรรมคุณโยมเนาะ หลงธรรมะของพระพุทธเจ้า ธรรมะของพระพุทธเจ้านี้ลึกซึ้งสุขุม คัมภีรภาพแล้วก็เป็นสภาวะที่ ใครก็ตามที่เข้าถึง คนนั้นก็จะไม่มีความทุกข์เลย อาตมาสังเกตนะสังเกตท่านด็อกเตอร์เนี่ยไม่สังเกตใคร เวลาท่านนั่งสมาธิเวลาท่านเกิดปีติขึ้นมา ท่านเกิดสภาวะธรรมขึ้นมานั่งดูหน้าท่านผ่องใส ต่างจากที่ท่านเป็นปัจจุบันนะดำปึ๊ดเลย แล้วท่านกับอาตมาก็เหมือนกับ เป็นคู่บารมีก็ได้เป็นคู่เวรคู่กรรมก็ได้ ตอนที่อาตมาเป็นนิสิตเดินธุดงค์คุณโยม เดินทำศาสนกิจ ทุกปีทุกวันเนี่ยนักนิสิตนักศึกษาเราจะมาเดินจากไหนจากวัดเจดีย์หลวงไปที่วัดพระธาตุผาเงา ตอนที่อาตมาเป็นนิสิตท่านด็อกเตอร์เอาไปนู้นโยม สามเหลี่ยมทองคำ เอาไปปล่อย เดินจากสามเหลี่ยมทองคำมา เหนื่อยก็เหนื่อยเดินและท่านด็อกเตอร์ยังเดินตามแก้ง เดินตามแก้งตอนนั้นเดินใกล้จะถึงวัดจอมกิติแล้วท่านเดินตามแก้งอาตมาแกล้งไปแกล้งมาไม่รู้ว่าเทวดา ท่านลงโทษนะโยม เดินไปเตะก้อนหิน เลือดอาบเท้าเลย อาตมาบอกว่าไม่เป็นไร อันนี้ก็คือบำเพ็ญบารมีกันดังนั้น การที่ดร.ท่านนำญาติโยมมาประพฤติปฏิบัติก็เพื่อให้เราไม่หลงทางกันแต่ให้หลงธรรม ธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยเราปฏิบัติไปแล้วเพื่ออะไรโยมเพื่อความไม่มีทุกข์ เพื่อความไม่มี โลกเพื่อความไม่มีภัยต่างๆแต่เราต้องเข้าให้ถึงนะคุณโยมเนาะ ถ้าเข้าให้ถึงต้องปฏิบัติให้ได้ ความทุกข์เอ่ยปัญหาเอ่ย เป็นเพียงบททดสอบนะคุณโยมเนาะ เป็นเพียงข้อสอบ ใครสอบไม่ได้ สอบไม่ผ่าน ก็น่าสงสาร โยมข่าวดังดังโยมเห็นไหม พระเตะสังฆทานโยมเห็นไหม ด็อกเตอร์คงไม่ไปทำอย่างนั้นนะ เดี๋ยวนี้เป็นอะไรข่าวเมื่อวานเนี่ยตกใจเลย ข่าววันที่15เนี่ย ตอนนี้ท่านไปสวรรค์แล้วนะโยม ทีนี้ญาติโยมบางคนก็โทรมาถามอาจารย์บอกอาจารย์เกิดอะไรขึ้นจริงๆก็คือธรรมะนะคุณโยมเนาะ บางครั้งบวชเป็นพระแล้วห่มผ้าเหลืองแล้วถ้าข่ม กิเลสไม่ได้โยม มีอะไรโยมตัวหลักๆมีกี่ตัว ความโกรธ ความโลภ อะไรอีก ความหลง เนาะ เจ้าวาดมาเป็นเจ้าวาดมานาน40 กว่าปี มีคนมาแย่ง แซงคิวแย่งสังฆทาน ไม่พอใจเตะสังฆทานใส่หน้าโยมเลย สุดท้ายบวชมา47 พรรษา ถูกเจ้าคณะจังหวัดสั่งปลดกลางอากาศโยม ทำใจไม่ได้ตอมใจ สุดท้ายเมื่อวานเนี่ยข่าวเศร้า ท่านเลยเดินทางตรงไม่ชอบไปเดินทางไปนิพพานไม่ชอบ เลยไปทางลัดไปไหนไม่รู้อะ ถ้าไปสวรรค์ก็ดีนะโยมแต่ถ้าไปนรกเนี่ยก็หนาวเหมือนกันนะ ดังนั้นชีวิตของคนเราถ้ามันเกิดปัญหาขึ้น แต่ถ้าเรามีธรรมของพระพุทธเจ้าแล้วเราก็จะ สามารถเอาตัวรอดได้คุณโยม อย่างอาตมานี่เล่านิดหนึ่งอาตมาตอนที่ ท่านพระเดชพระคุณพระธรรมราชานุวัตรที่ได้ชื่อว่าพระครูวิจารณ์ธรรมสุนทรเนี่ยเพราะท่านพระเดชพระคุณพระธรรมราชานุวัตรอดีตเจ้าวาดวัดพระแก้วนะ ท่านตั้งให้ ท่านก็แต่งตั้งเป็นเลขานุการเจ้าคณะอำเภอไปทำงานร่วมกับคณะสงฆ์ อยู่ระยะหนึ่งแต่เราก็ หัวแข็งไอ้โยมเนี่ยหัวละล้านเนี่ย หัวแข็งไม่ค่อยยอม สุดท้ายไปทะเลาะกับพระผู้ใหญ่ ทะเลาะไปทะเลาะมาถูกสั่งปลดกลางอากาศโยม สั่งปลดอาตมาก็บอกสาธุ เพราะตอนนั้นรับภาระมากเพราะถูกสั่งปลดแล้วไปไหน มีเวลาว่างก็เลยบุญมาวาสนาสงฆ์ เข้าไปเรียนในมหาวิทยาลัยสงฆ์ไง ได้ไปเรียนกับท่านด็อกเตอร์4 ปี 5 ปีจบ ปริญญาตรี จบเสร็จก็ ท่านพระเดชพระคุณอาจารย์เจ้าวาดวัดดอยทอง ท่านมาลากแขนชวนไปต่อปริญญาโทอีกใบหนึ่ง แต่จบปริญญาโทได้รับปริญญา ปีเดียว เจ้าวาดวัดดอยทองไปสวรรค์ก่อนอีกแล้ว ก็เลย มีความรู้สึกว่า ชีวิตของเราเนี่ยถ้าเรารู้จักเอาธรรมมาใช้ เราก็จะเห็นว่ามันเป็นเรื่องธรรมดานะโยมนะปัญหา ความทุกข์เรื่องราวต่างๆถ้าเราทำความเข้าใจแล้วเราทำยังไง ที่จะ โยมฟังให้ดีนะ ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่เนี่ย ให้มีความทุกข์นะโยมจ้ะแต่ให้มันทุกข์น้อยที่สุดทำยังไง เราหนีทุกข์ไม่ได้หรอก เพราะพระพุทธเจ้าตรัสรู้อะไร ตรัสรู้อริยสัจสี่ ข้อแรกคือ ทุกข์ สมุทัย นิโรธแล้วก็มรรคใช่ไหม งั้นเราหนีทุกข์ไม่ได้หรอกแต่เราจะเป็นทุกข์อย่างไร ที่จะเป็นทุกข์น้อยที่สุด อย่างด็อกเตอร์ก็ไม่ต้องมามองหน้าผม ผมเป็นเจ้าวาดมาก่อน ท่านเพิ่งจะได้เป็นเจ้าวาด เพราะพระที่เป็นเจ้าวาดไม่ใช่ธรรมดานะโยม นะ เรื่องเล็กๆตั้งแต่เรื่องสากกำเบือยันเรือรบเนี่ยอยู่ที่เจ้าวาดหมด แล้วในวัดอย่างนั้นในวัดอย่างนั้นนะพระอาจารย์รู้พระอาจารย์เคยไปอยู่เมื่อก่อน มีแต่ปัญหาแตกเป็นก๊กเป็นเหล่าเป็นสามก๊ก เคยอ่านไหมโยม เป็นสี่ก๊กเป็นห้าก๊ก แต่ที่ถ้าเราอยู่อย่างไงที่จะบริหารทุกอย่างให้มันลงตัว ให้มันเป็นไปด้วยดีตามหลักพระธรรมวินัยตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า เราจะหนีปัญหาไม่ได้หรอกเราเกิดมาเพื่อเผชิญปัญหาเผชิญเรื่องทุกสิ่งทุกอย่าง เอาละท่านด็อกเตอร์ก็บอกแล้วว่าถ้ายื่นไมค์มาให้พระครูวิจารณ์เมื่อไหร่3 ชั่วโมงไม่พอ เขาไม่เอาขนาดนั้นนะโยมเนาะ เอาสั้นๆเอาง่ายๆจริงๆแล้วอาตมาไม่ใช่คนเมืองแต่ว่า แม่อุ้มมาตั้งแต่2 ขวบ น่าจะอู้เมืองได้กับโยม เนาะ นะ คนเฮาจะต้องพัฒนาตัวเก่าให้มันมีอยู่มีกินนะโยมโน่ ตุ๊กเปิ้นบอกว่า ดี มีเปิ้นห้องพี่น้องนะโยมเน้อ ถ้าทางภาคเหนืออาตมาว่าคำกลอนสอนใจบางอย่างนี่มัน อาจารย์เข้าใจยากเหมือนกัน ถ้าภาคอีสานอะกลับมาอีสานกัน <coughs> ก็เกิดเป็นคนอีสาน ทุก บ่มีเสื้อผ้า ฝาเฮือนดีนอนลีอยู่ ทุกบ่มีเขาอยู่ทองนอนลีอยู่บ่เป็นอันนี้เป็นของอีสานนะโยม ตั้งเหนือเขาบนว่าจะได้ ตุกบ่มีข้าว กิน บ่มีไผ เอาไฟ ส่องต้อง ตุกบ่ได้แต่ง บ่ได้ย่องพี่น้อง แสดงว่าคนภาคเหนือจะต้องแต่งตัวใช่ไหม นิยมแต่งตัว วันนั้นขำมากเป็นครู มหาอาจารย์ ผมเดือดร้อนตอนนี้ผมมีปัญหามาก มากราบ ซอยเส้นเต้านิ้วมือเดียว ซอยคำน่ะ กราบอาจารย์สมาเถอะขอยืมตังค์สักหน่อยนะ โยม ก็สร้อยอยู่คอเนาะ อาจารย์จะไปอู้ดังนะ ป๋อม จะใส่มันได้ยังไง ถ้าไปเจอของแต้อย่าไปใส่แล้วของแต้ละวันเนี่ยบดีเอาไปโชว์บนไหนโยมเนอะ ไม่อุ้ยเนี่ยใส่โชว์บนเนี่ยโดนบุ๊บเขาเคี้ยวล่วงเขาเนี่ย เคี้ยวลงเขาเนี่ยบดีดังนั้นจริงๆแล้วมันก็เป็นหลักคำสอนโยมเนี่ยจะได้การแต่งตัวการประดับประดาเป็นสิ่งสำคัญ เป็นสิ่งที่เวลาเราอยู่ในสังคมแต่งตัวบ่เรียบร้อยแต่งตัวบ่ ถูกต้องเนาะมันก็บ่ดีบ่งามนั่นแหละงั้นเราเนี่ยจะได้ดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดคนโบราณบทสอน คือใช้ชีวิตให้มันมีความสุขที่สุดแต่ผมว่า โยมเกิดตันครูบาศรีวิจัยก็ ตันก็ บัตัน อาตมาก็เกิดบัตันนะโยมแต่ว่าคำสอนเพิ่น น่าคิดนะโยม ต่อเฮือมีเงินล้นฟ้านะ ความสุขแต่คือ ลูก ข้าฟังกรรม โยมมีเงินเป็นร้อยล้านก็แล้วแต่ แต่ถ้าลูกหลานบ่ฟังกรรมแล้วก็ ทุกข์ โยมนะทุกข์ ดังนั้นคนลูกหลานจะฟังกรรมพ่อกรรมแม่ก็ต้องลูกหลานมีศีลมีธรรมเนาะ ลูกหลานมีศีลมีธรรมเนี่ยญาติโยมที่นำท่านด็อกเตอร์มาเนี่ยก็ดีแล้วพากันมีศีลมีธรรม มีศีลมีธรรมแล้วอย่าไปขี้จินะโยมเด้อ เอาศีลธรรมส่งต่อให้ลูกให้หลานตัวเอง บ่ใช่มีธรรมแล้วขี้จิบ่ปั่นใครสักคนบ่ใช่นะ ก็คือมีธรรมะแล้วก็ถ่ายทอดส่งต่อไปติ๊กๆส่งต่อไปติ๊กๆเมื่ออาตมาเป็นละอ่อนยังจำได้อยู่คนมาก่อน วันโกนวันพระก็ไปนอนวัดกันเต็มบัดนี้ชอบบ่มีอยู่ วันนี้นั่งเล่าธรรมเนี่ยสมัยก่อนเต็มวิหารเนาะเล่าธรรม แต่บัดเดี๋ยวนี้เล่าธรรมคือพอจานกับเสาวิหารฟังนะ มันบ่มีอ่ะ บ่เล่าก็บ่ได้มันเป็นประเพณีในภาษาต้องเทศนะเป็นเรื่องไป วันนี้ก็มีประจานคนเดียวนั่นนะมาฟัง ประจานที่มันไปไหนบ่ได้ก็เพราะเป็นหน้าที่ของมันบ่ได้หรอก ถ้าปัจจัยหน้าที่ของมันป่านนี้ก็คงจะเตะที่เสาวิหารฟังอย่างเดียวเดียวเนาะ ดังนั้นวันนี้อาตมาภาพได้รับอาราธนาจากท่านด็อกเตอร์ ท่านพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณ เป็นประวัตินิมนต์ 10 ตน แต่พอมาถึงแล้วแปลงสังฆทานไว้9 อัน ยังจะได้ด็อกเตอร์ งงเหมือนกัน ถ้าจะการนักลืมห้อง หรือ แสดงถึง ผู้มีอายุนะโยมนะจะนี่นะ จะลืมหน้าลืมหลังนี่ระวังเด้อโยมเคยลืมก็ลืมกับแจ๋พ่อก็ ลืม ท่านลืมนี่พ่อก็อันนี้แสดงถึงผู้มีอายุทั้งหลาย แต่ก็เป็นเรื่องธรรมดาโยมแต่บ่ต้องให้มันแก่ไปถึงขั้น เป็นโรคสมองเสื่อมนะโยมเนอะ แต่เขาจะบ่เป็นสมองเสื่อมก็มาอะมาสวดมนต์มานั่งสมาธิมานั่งเจริญภาวนาเนี่ย รับรองบ่เสื่อมแน่นอน คนโบราณปุญญะไว้ปุญแปลงไว้ปุญญะไว้แม่อุ้ยมาก่อนอายุ100 กว่าปี เพิ่นยังจำลูกจำหลานจำหนังได้หมดกูสิ่งกูอย่างเพราะว่าเพิ่นเนี่ยเจริญภาวนาเพิ่นเจริญสติเพิ่นเจริญภาวนาเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ ทางด็อกเตอร์เพิ่นนิมนต์มาก็ นิมนต์มา5 วัด ตอนแรกว่าจะเอาเฉพาะในเวียงวัดเขาป้าน วัดปงสนุกวัดพระเจ้าล้านตองวัดเจดีย์หลวงแล้วก็วัดห้วยเกียง แต่ปรากฏว่า โทรติดต่อไปที่วัดเขาป้านเจ้าวาดเป็นบ่รับสาย เมื่อเปิ้นมารับสายก็หมดโอกาสเลยเนาะ ก็เลยไปเอาวัด สันธาตุอดีตเจ้าคณะตำบลโยนก นะโทรไปหาเปิ้น เปิ้นว่าเปิ้นรับปากจะมานะถึงเวลาแล้ว ส่งลูกเจ้ามาแทนเหรอวะ ว่าจะได้บ่มา มีโยมเปิ้นเอาเตาตังมาถวาย ก็เลยเอาตัวแทน เอาว่าอีบทูกันเลยนะห้ามปากแล้วมา ว่าจะมีโยมเปิ้นเอาตังมาถวายก็เลยอยู่ฮับตังก่อน อันก็บ่ได้ถ้ามีตังเนี่ยชาววัดพัฒนาวัดวาอารามบ่ได้ ดังนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอันนี้เขาเหมือนกับมาช่วยกันดูแลพระศาสนาช่วยกันหน้าที่ของพระเจ้าพระสงฆ์นำพาญาติโยม ประพฤติวัดปฏิบัติธรรม อย่างท่านดอกเตอร์ทั้งเป็นเจ้าวาดโดยทั้งเป็นพระที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานในการบริหารสงฆ์โดยทางท่านพระเดชพระคุณพระราชวชิรคณีก็แต่งตั้งให้เป็นทางคณะกรรมการบริหารคณะสงฆ์ ที่มหาวิทยาลัยสงฆ์เชียงรายเอาโดยงานนักแต่ว่าเพิ่นก็ยังแบ่งเวลาเสียสละเวลามานำพาญาติโยม มาประพฤติปฏิบัติธรรม นำมาสู่การเจริญสติเจริญภาวนาปากันมาย้อนอดีต มา เพิ่มบุญญาธิการบุญญาบารมี ให้กับตัวตนเจ้าข้าทั้งหลายดังนั้นอาตมาภาพก็ขออนุโมทนาสาธุการ กับท่านพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพร้อมทั้งคณะสถาทุกท่านทุกคนเด้อวันนี้ มาปะทุเจ้าเมืองดำคือลือแต่อู้เมืองขอบขนาด เพราะว่าหันใหญ่เพ่โยมแบบใหญ่เพ่ก็โยมเพ่แสดงว่าเมื่อก่อนก็เกิดเนี่ย เมื่อก่อนเกิดเนี่ยลมปัดแห้งมาได้ปุ่นไปอีสานปิกมาอย่างเก่า มาช่วยกันดูแลวัดวาดูแลพระศาสนาก็ขอทุกท่านขอให้ท่านเจ้าคุณมีสุขภาพแข็งแรงอยู่เป็นห่มโปพอ ห่มใช้พออย่าไปเป็นห่มมะป้าวเนอะ ห่มตาลเนี่ยบ่เอานะ จะหล่นใส่ลูกศิษย์ลูกหาพอดี ห่มโพห่มใช้จมเย็นเนาะ นกหนูปูปีกได้มาอาศัยกินผลไม้รากไม้ก็คือศึกษาตามธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าขอให้ญาติโยมทุกท่านเนอมีสุขภาพแข็งแรงคือถูกเลขรางวัลที่2พอเนอ เพราะรางวัลที่1เจ้าวาดห้วยเกียงบนจองแล้ว และขอทุกท่านเจริญโดยอายุวันนะสุขะพระปฏิภาณขุนสารสมบัติทุกทิปาราติการโดยกันทุกท่านทุกคนเถิด อายมเตรียมน้ำอาจารย์เตรียมน้ำเตเนอร์หยาดน้ำเลย